กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม ก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟที่แบบ เด้งเลือดเรื่อยๆเวลายิงคนล้มแล้วก็ เพิ่มเลือดเร็วๆให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาจัดชุดให้ดูตามนี้เลย ก็จะมีเค โอลิเวีย โอลิเวียเนี่ยทำให้เราเด้งเลือดเพิ่มเยอะขึ้น ส่วนตัวตานี่ยิงคนล้มแล้วเพิ่มเลือด มันจะไปคูณกับโอลิเวียให้เพิ่มเยอะขึ้น ส่วนบิงเกลเนี่ย ยิงคนล้มปุ๊บ เห็ดก็จะเพิ่ม แล้วให้เคเนี่ยเด้งเลือดกลับมาให้เรา แต่เลี้ยงผมจะเอาเป็นแบบรถเต่านะเรานั่นเอง กัน damage จากด้านหลัง ของเสริมนี่เอาเป็นแบบแผนที่เสบียงนะ โอเคแล้วก็มาอยู่ในเกมแล้วครับทุกคน เดี๋ยวของเสริมไปเรื่อยๆก็จะเป็นที่ซื้อนี่นะ ไว้เพิ่มเลือดให้เรา โอ้
This is just the beginning.
เพื่อนร่วมทีมเรา
Soon,
พามแปดมาแต่ไกลเลย
the world will hear my name.
โอ้โห แบบรวยมากเลยนะ พวกพามแปดเนี่ย ก็คือพวกที่เติมเพชรแบบเป็นแสนเพชรเลยหรือเปล่า หรือเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเติมเยอะมากๆเลย ผมนี่พามสีตกเหลือ3แล้ว โอ้ freefire อะไรเนี่ย มีระบบพามตกด้วย ดูโบมักเลยนี่ โอ้พี่ เข้าไปผมไม่ตายเลยเหรอ ไปกิน แตกหนึ่ง โอ้ไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็น
First blood.
โอ้ดูเลือดดูเลือด
Double kill.
ให้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เด้งช้าแต่ก็เด้งนะครับ ทำไมเรื่องมันเด้งช้าจังอ่ะ แต่ทุกคนมันก็เด้งให้นะ เด้งทีละ9หรือเปล่า ถ้าสังเกตดีๆ แต่ตอนนี้ลองสังเกตไหมทุกคนมันเด้งทีละเท่าไหร่เลือดเวลาเลือดถึงลด โอเคไหม สังเกตด้วยนะ โอเคโอเค ได้มาคิวเดียวเอง น้อยอีหลี เล่นตรงไหนดีเพื่อน อยู่ด้วยกัน รวมตัวกันไม่แข็งแรง สามัคคี โอ้โซเนียฉันมาทำอะไรนั้น อันอัน
ขอของหน่อย
ทำไรนะอันอันมาแอบดูเขาทำไม ไม่กระเด็นใส่นี่หว่า อยู่ไหนเนี่ยพวกนี้ นี่ไหม เอ้า
First blood.
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นู่น ตายเลย โอ้เพื่อนนายมาลากของเราแบบนี้ได้ไง โอ้โห
First blood.
500คมคม
Double kill.
เฮ้ย ไหวเพื่อนไหวไหม พระเอกผมมาแล้ว โอ้โห พระเอกผม เนี่ยสมแล้ว พระเอกผม ทั้งรวยทั้งเก่ง มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีปืนเราไหมมีปืนเราไหมเพื่อนขอปืนหน่อย ไม่ได้ไหมขอปืนหน่อย นะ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  ขอปืนหน่อยเพื่อนได้ไหมเพื่อน ขอปืนหน่อย โอ้ไม่มีใครให้เลยซื้อเอาเองก็ได้ไม่เป็นไร เราจะไปฝั่งเดียวกับเพื่อนนะ จะเพิ่มโอกาสที่ผมจะไม่ตายมากขึ้น เป็นผมอุ้ยเข้ามาฝั่งนี้ด้วยเหรอ อุ้ย ลุยเลย เอ้าตายหมดเลยไหมเนี่ย
First blood.
เพื่อนหนีเราไปทำไมเพื่อนมาชุบเราก่อนเพื่อน เพื่อน โอ้เพื่อน <laughs> เป็นไรเป็นไร
Double kill.
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ โอ้ ท้ายตารางอีกแล้ว บ่นาเลยบ่นาเลยเฮ้า เล่นปืนอะไรดีเนี่ย ปืนถูกๆยิงเขาก็ได้ ตายเหมือนกันนะมั้ง นะ ตังค์ไม่เคยจะพอซื้อของสักที
ขอของหน่อย
โอ้ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าผมลองมายิงตรงนี้เป็นยังไงวะ เออ ไม่ได้นี่หว่าตรงนี้ อุ้ยมีคนอ้อมมาว่ะ มามามา อุ้ยแตกสอง อุ้ย หวานเจี๊ยบไปเด็กครับหวานเจี๊ยบเลย
First blood. Double kill.
นี่แตกสองเลย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เอาเดี๋ยวก็ตายวอ อยู่ไหนเนี่ย ไหนเพื่อน เอาติดอะไรเนี่ย freefire มันซีเป็นที่ freefire กูโง่อะทุกคน นี่เอง เจาะเลยครับเจาะเลย แกไม่รอดแน่คนอีสาน เจ็บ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  เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ มึงถึกจังวะเพื่อน
Double kill.
เย้ตายแล้วตายแล้ว โห
ขอโทษ
อันมันนอนอะไรตรงนี้เพื่อน
ขอบคุณนะ
ชนะแน่นอนตอนนี้ มาซื้อบัฟ แบบจัดเต็มพร้อมบวกเด้งเลือดไวๆ
เพื่อนเพื่อนซื้อระเบิดให้หน่อยได้ปะ
ระเบิดเพื่อน
ซื้อติดไว้ที่ตัวนั่นแหละซื้อติดไว้ที่ตัวเดี๋ยวไปทิ้งตรงกลางให้หน่อยได้ปะ โอเคนะโอเคนะตรงป้ายเดี๋ยววิ่งชนไปข้างหน้าเนี่ยตรงขอบเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ได้เพื่อน โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเพื่อน
ซื้อให้หน่อยนะซื้อให้หน่อยนะ
โอเคอ๋อเพื่อนเขาจะปาระเบิดไปผมเข้าใจแล้ว
แต่ทิ้งไว้ตรงแป้นบาสเนี่ยตรงแป้นบาสเนี่ย
โอเควางไว้วางระเบิดวางระเบิดไว้เพื่อน หรือไม่ใช่ไอวอลระเบิดไม่ใช่ไอวอลอะไรมั่วโดม
โดนระเบิดเต็มเลย ชาร์จได้เลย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 เนี่ยไปเลยไปชาร์จได้เลย
ใช้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย
จะโดนอีก
โอเค
จะโดนอีกแล้วนะจะดาวหมดแล้ว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ชาร์จได้เลยชาร์จได้เลยชาร์จได้เลยเออดาวแล้วน่ะดาวแล้วน่ะ
จะดาวอะไรอ่ะเพื่อน ไหนวะ
เจ็บทุกตัวแล้วชาร์จได้เลยจะตายหมดแล้ว
อุ้ยสไนยิงหัวเลยเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ
First blood.
ไม่ใช่ตายหมดนะ โอ้ โหขอบคุณมากเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน ขอบคุณมากอยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณนะ Double kill. Triple kill.
เย่แตกแล้วชนะแล้วทุกคน
สวยงาม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบด้วยโอ้โห
ตรงงานตรงงาน